สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบเหมือนเดิมนะวันนี้วันพฤหัสนะพี่น้องนะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับวันนี้วันพฤหัสทั้งวันนะ พบกับราคาวัวที่ตลาดวังประจบครับของทีมงานม่วงชุดนี้เป็นวัวเอามาใหม่นะครับทีมงานม่วงนี่ออกซื้อทุกวันนะครับ ออกซื้อทุกวันวันพุธตอนเช้าเขาก็จะไปซื้อที่ตลาด ทับทันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปตลาดทับทันมานะเมื่อวานนี้นะครับเอามาลงใหม่แล้ว แล้วก็จัดชุดขายกันเอาชุดนี้เป็นยังไง
ตัวนี้เป็นมีสิบห้าตัวครับผม
สิบห้าตัวนะ
น้องไว้ตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อย
อาจจะเป็นวัวระดับเดียวกันเลยใกล้ๆใกล้ๆกันคล้ายๆกันนะครับมีหลายสายพันธุ์มีทั้งบาร์มัน มีทั้งบาร์มันเซลเล่ไกลๆประมาณนี้นะ อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณขวบครึ่งนี้
ครับเหมาะสำหรับไป
ผลได้ครับปล่อยได้
ขุนได้
ปล่อยช่วงได้
ไล่ทุ่งได้
ที่สองขวบก็กว่ากัน
ครับผมโตๆก็มีแก่ๆก็มีแต่วันนี้จะเป็นราคาร้องยกไว้นะครับ หมื่นเอ้ยสองหมื่น
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สามพันห้าร้อยบาทราคาร้องคูณสิบห้าเข้าไป
ต่อ
นะคูณสิบห้าเข้าไปนะแบบนี้นะ แก่แน่นอนครับ แบบนี้ใครซื้อถ้าร้อยเนี่ยตลาดเรา
ก็เป็น
ที่เคยขาย
เป็นพวกเฮเหล็ก
เฮเหล็กนะ
ครับ
เฮเหล็กสุพรรณบุรีที่เคยมาซื้อนะครับ
ครับ
แล้วใครอีกอะมีไหม
ก็ถ้า
ลุงติ่นซื้อไหม
ใคร
ลุงติ่นซื้อไหม
สิ่งน่าจะเอาโตนี่
อ๋อ
ก็จะแก่สี
พวกพี่ตีนะครับทีมงานพี่ตีน้อยนะครับแต่วันนี้มันมา มาล่าซะแล้วอ่า
เลี้ยงไว้ก่อนเลย
อ่าเลี้ยงไว้ได้หรือจะมาซื้อเลยก็ได้นะครับบอกขายไว้เลยแต่ชุดนี้สิบห้าตัวนะครับอายุดีๆทั้งนั้นไปเราไปอีกคอกนึง เดี๋ยวให้ชมอีกคอกนึงครับ มาไล่มาเลยในอาร์ม ชุดนี้เป็นยังไง
รวมกันแล้วเดี๋ยวทีละ
ขายหรือยังหรือยังไม่ได้ขาย
ที่ขายไปแล้วมั้ง
ขายไปแล้วบ้างก็มี เออ มาเอาไหนก่อน
ตัวชาเล่ได้
ชาลูเล่เขายาวนี้ไปไปหรือยัง
ยังครับ
อ้าวรองไว้ที่
เจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอายุวัวประมาณ
สองปีกว่าแล้ว
ครับผมวัวสองปีกว่านะครับต้องไปเข้าขุนแบบนี้อ่าแล้วไหนอีกครับ
คู่เล็กนี่ขายไปแล้ว
คู่นี้นะ แดงกับแดงนี่เหรอ
ใช่ครับ
คู่นี้เท่าไหร่อย่างนี้
หมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้านะสองหมื่นเก้า นะครับเป็นตัว
เออไม่ใช่สองตัว
สองตัว <laughs> ไม่ขอโทษทีสองตัวหมื่นสี่พันห้า
ใช่
ตัวละเจ็ดพันกว่าบาทเลยไม่ถึงแปดพันนะทำไมมันราคาเนี้ยอ่ะ
ซื้อมาได้เบาก็ขายเขา
อ๋อซื้อได้เบา
ได้มา
ซื้อได้เบาก็ขายเบานี่ข้อได้เปรียบของคนที่อยู่ตลาดจะได้แบบนี้นะครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยเป็นราคาขายแล้วอายุวัวประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณห้าเดือนครับ
ครับ
สี่ห้าเดือน
ครับเป็นวัวมาจากอุทัยไหมอย่างนี้นะ
ใช่
มาจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับมาแล้วตัวดำ
ตัวดำขายไปแล้วครับ
เท่าไหร่
หมื่นสามหมื่นสามพัน
ตัวนี้ตัวเดียวนะหมื่นสามนะ ตัวแดงนี่ล่ะ
นั่นแหละครับ
ตัวแดงนี่เท่าไหร่
อ๋อตัวแดงนี่ก็ชุดนี้แหละหมื่นสาม
หมื่นสามพัน
ครับ
สอง
ไอ้ขาวนี่
มีสามตัวตัวละหมื่นสามใช่ไหมมีดำขาวแล้วก็แดง
ครับ
นะครับอายุวัวเท่าไหร่อย่างนี้
อายุวัวก็ยังไม่ยังไม่ได้ขอครับแต่ก็ใกล้นะ
อ่าประมาณ
อย่างไอ้ขาวนี่ก็ได้ก่อนครับน้องมันจะเกิด
ครับ ครับครับครับอันนี้
นี่ก็ประมาณแปดเดือนเก้าเดือน
อันนี้ไม่ถึงขวบอันนี้ประมาณแปดเก้าเดือนไอ้ขาวนี่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วนะหมื่นสามนะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ยังอยู่นะเรารอแป๊บนึงเดี๋ยวไล่ก่อน อันนี้ยังไม่ขาย นี่อันนี้หมื่นสามครับตัวขาวนี่ครับ แล้วก็คู่นี้หมื่นสี่พันห้าไอ้แดงนี่หมื่นสามไปแล้ว นี่นะนี่ตัวเจ็ดพันกว่าไอ้ตัวหัวโล้นนั่นเป็นงัวยังไง
เป็นพ่อวัวเขา
ขอชมหน่อยหมอต้องไป
ไม่แน่ใจว่ายังทับวัวได้เปล่าแต่เป็นพ่อวัว
อ่า
เรียบร้อย
เลือดร้อย
มีใบเขาให้ใบ
มีใบด้วยไหม มีใบนะครับแต่ไม่มั่นใจว่าจะทับได้อีกหรือเปล่า ครับเหมาะสำหรับไปเข้าขุนจะดีกว่า เนาะ มีฟาร์มอะไรมีเบอร์อะไรมาด้วย
พี่โบครับดินสุวรรณสจโบสุพรรณ
นี่ มาจากไหนนะ
ดินด่านช้างครับดินสุวรรณมาเล่นแล้วนะ
สุพรรณบุรีเป็นวัวที่เขาออกมาขายแล้วนะครับ
ของสจโบ
ครับผม
มาลาดินเลย
อ๋อซุ้มไก่อลาดินนะนะ อ้าวมีที่มาที่ไปนะวัวตัวนี้นะ
มีใบเพชร
มีใบด้วยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุมันห้าปีครับในใบมัน
ในใบมันห้าปีครับพี่น้อง
เป็นลูกอะไรพ่อนอกเลย
มีใบอยู่บนรถใช่ไหม
เดี๋ยวให้อาร์ตเอาใบให้อาร์ตเอาใบ
เอ้ยเอ้ยโชว์ใบด้วย
นานแล้วให้เขาดูดิ
ลองไว้ที่เท่าไหร่
สี่หมื่นห้าพันร้อย
สี่หมื่นห้าพันห้า ขุนได้
ผมก็ไม่แน่ใจถ้ามันทำได้ก็อยากให้เขาไปใช้แหละแต่ไม่ กลัวแบบไปแล้วมัน เขามันเสียเวลาแบบไม่อะไร
อืมอืมอืม
เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวจะมีจะมีบริษัทต้องลองก่อน
อืม เนี่ยเรื่องวัวพ่อพันธุ์พ่ออะไรเนาะเราไม่กล้านะไม่กล้ารับประกันนะ
มันรับมันเสียเวลาของเสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย
เออ ถ้าซื้อเอาไป
ไปเลยดีกว่า
เออถ้าเอาตัวนี่มันดีจริงอะสายเลือดดีแต่ว่ากลัวจะไม่ทับ
ครับเออมันอะไรกลัว
กลัวจะไม่ขึ้น
ไปแล้วพับไม่ได้เสียด้วยเสียเราเสียเขา
อืม เดี๋ยวรอใบแป๊บนึงนะ
ให้ไปเอาให้ไหม
เอาไหมล่ะ ไม่ได้เอามา
รับยัง
ฮะ ไม่ได้เอาไม่เป็นไรแต่มีใบแน่นี่ตัวนี้ร้องไว้ที่
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันห้าครับ นี่นะ มาดูชุดนี้ สีแดงๆนี่ อายุวัวประมาณเท่าไหร่อ่ะชุดนี้ต้องไปเข้าขุนเนาะ กี่ตัวนี้ ลองไว้ที่
สองหมื่นแปด
โอ้ แบบนี้นะ สองหมื่น
แปดพัน
แปดพันห้าครับคูณ แปดตัวเนาะ
แปดตัว
ครับผมแก่ๆอย่างนี้ครับวัวสองปีกว่านะ เอาไล่ลงไปเลยอ่ะไล่ได้ไล่ได้ วนให้ดูหน่อย นะอันนี้สำหรับเข้าขุนนะครับทีมงานม่วงเอามารวมชุดใหม่นะครับ รวมชุดกัน นะ ถ้าว่างมาซื้อก็มาได้เลยครับวันนี้มาซื้อแล้วก็ไปเลยนะ พูดเรื่องทำยาเรื่องอะไรได้หมดนะครับทำยาฝังหูก็มาคุยกันครับ มาเบอร์ในอาร์มเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าหนึ่ง สามแปดสามสี่สี่สองเก้า
โอเคครับผมอย่าลืมติดตามของทีมงานม่วงด้วยนะครับข้อของเฮียนิดวัวหล่อนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะมาจากจังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์นะชุดนี้เป็นวัวมาจากที่ไหนครับ
ครับผม ก็มีอีสานปนนครสวรรค์ครับผม
ครับผมอีสานกับภาคกลางรวมกันนะครับวันนี้มากี่ตัวครับ
ฮะชุดนี้มีสิบสี่ตัวครับผม
อายุวัวประมาณเท่าไหร่
อยู่สิบสองสิบสามเดือนครับ
ครับผม หนึ่งปีนิดๆนะครับเดี๋ยวเฮียนิดจะไล่มาให้ดูกัน
ฮะ ฮะฮะ
โอ้โหแก่ดีครับแก่ดีนะ
เฮ้ย
เป็นบราหมันลูกผสมครับแบบนี้เป็นบราหมันลูกผสมนะพี่น้องนะสำหรับไล่ทุ่งได้ ไล่ทุ่งก็ไม่นานแล้วครับแก่ดีแล้วนะครับหน้าแก่ใช้ได้ นะ
ไป
นี่ที่มีเขาก็มีหน้าไทยๆอย่างนี้ก็ใช้ได้
ฮะ
รองไว้ที่
ลองไว้ตัวละหมื่นเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคูณสิบสี่เข้าไปเป็นราคาร้องอยู่นะครับต่อรองกันได้ ความสูงก็ประมาณเมตรสามสิบขึ้นไปนะพี่น้องนะแบบนี้นะ อายุดีแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ไปขุนได้ไปเลี้ยงไร่ทุ่งได้สบายๆครับของเฮียนิด วัวหล่อนะครับมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะ
ชุดนี้อายุ
ถ้าจะดูรายละเอียดก็โทรมาแล้วก็นัดมาดูตัวกันได้ที่ตลาดเลยนะครับ ยกได้แยกได้
ครับผม
อ่า ถ้าแยกก็ราคาเป็นยังไงครับ
ครับก็ สูงขึ้นมาหน่อยนึงครับผม
หน่อยนึงเนาะอ่าเพราะว่าอ่ะหลบมาหน่อยครับเพราะว่าพี่ต้องเลือกตัวสวยตัวหล่อไปอยู่แล้วนะครับนี่
ครับครับ
แต่มันก็เท่าๆกันเลยนะชุดนี้นะสวยจริง อะไรไปหน่อยครับ ไล่ให้เดินไปหน่อยโชว์ตัวหน่อย ประมาณนี้นะอย่าลืมติดตามติดต่อเขาไว้นะครับเฮียนิดวัวหล่อครับเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสองสามสองหก สองสี่สองแปดครับ
ครับผมนี่ นี่มาแล้วทั้งไล่ทุ่งได้ทั้งขุนได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยอย่างที่บอกไว้นะครับเฮียนิดตัวหล่อครับ ก็ของพี่กระเกตกับพี่สาวนะครับเป็นสายเลี้ยงนะเป็นบราหมันลูกผสมนะครับ มีกี่ตัวนะพี่
สิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัวอายุวัวเท่าไหร่
ได้น้อง
ปีนึงได้ไหม
ได้ปีครึ่ง
เนาะประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ชุดนี้สิบเอ็ดตัวราคาร้องไว้ที่
หมื่นห้าพันห้า
ต่อตัวนะ
ต่อตัว
ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทราคาสิบเอ็ดตัวราคาลองยกไว้แต่ถ้าซื้อเป็นคู่ละโอ้โห
คู่ สามหมื่นสอง
ตัวละ หมื่นหกพัน
หก
ราคาร้องอยู่นะ
คัดเอา
คัดเอานะอ้าวถ้าให้พี่คัดร้องตัวละ หมื่นหกพัน ครับถ้าพี่ซื้อยก ร้องตัวละ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทวัวหนึ่งปีแล้ว สวยด้วย สีแดงดีด้วยนะครับ เอาไปก็พี่เกตบริการ
สง
ส่งด้วยถ้าอยู่ใกล้นะ ถ้าอยู่ไกลก็ว่ากันอีกทีนึงยาถ่ายพยาธิพร้อมวัคซีนพร้อม นะ จะมีเป็นแบบชาโลเล่อย่างนี้ตัวนึงเนี่ย เป็นเล่ๆสักตัวนึงสวยครับโตดีครับ สนใจโทรหาพี่กาลเกตได้นะครับ พี่กาลเกตเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ แปด หก ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ แปด หก ห้า ห้าเอาลบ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  ลบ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 เอาศูนย์เอาอันนั้นไม่เอาเด้อเอาศูนย์ แปด สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า โทรได้นะครับโทรได้เออ คอกของพี่กาลเกตนะครับหรือถ้าอยากจะมาชมตัวจริงก็มาได้เลยนะครับอยู่ในคอกเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจครับแม่
สวัสดีครับ <laughs> เจ็ดสิบสามตัวครับ
นัดนี้มากี่ตัวพี่ ขายได้กี่ตัว
ขายไปห้าสิบแปดตัวครับ
ห้าสิบแปดก็เหลือ
แล้วสิบห้า
สิบห้า
อ่าสิบห้าตัวครับ
มีเอามากี่รุ่นกี่ราคา
มาจากก็ร้อยหมื่นแปดจนถึงสามหมื่น
อืมแล้วร้อยร้อยไหนขายได้ก่อน
สาม ร้อยสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปด
อืมขายดีไหมสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดอ่ะ
ขายดีครับ ตักแก่อายุดีๆครับ
อืม อ๋อต้องสเปคด้วยนะ
อ่ะต้องสเปคคูสั้นหน้าแก่ครับ
ครับแล้วแบบไหนที่ออกช้ากว่าเพื่อนที่ขายไป
นู่นครับรอยเล็กนู่น
ร้อยเล็กเท่าไหร่
<laughs> อ่ารอย
ที่ไม่ถึงสองหมื่นนะนะ
อ่าไม่ถึงสองหมื่นครับ
อ๋อยังอยู่นะ
อ่ายังอยู่ครับรุ่นนี่ยี่สิบตัวคนซื้อเลี้ยง
อ้าวนะ
หลานสองอ่ะคัดไปสิบสองแล้วก็เล่ดงปูหนึ่งตัวเหลือ
อ๋อ ครับผม
ขายไม่ทันชุดนี้
ขายไม่ ทำไมขายไม่ทันนะพี่
<laughs> ก็มาเช้าแต่เขาซื้อร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดส่วนมาก
อ๋อ
นี่สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
อาเทียนอยู่ข้างหน้านี่เท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยราคาร้อง
กี่ตัว
เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวมีตัวไหนบ้างแล้วพี่ไอเล่นี่เป็นเท่าไหร่เนี่ย
อ่า เอ๊ะ เล่นี่ขายไปสองหมื่นสามครับ
นี่สองหมื่นสามนะเล่เนี่ยนะเขาแบ้แบ้เนี่ยนะ
อ่าสองหมื่นสามอ่าสองหมื่นสาม
อ่าพี่น้องจากดงปู
อ่าครับ
อำเภอเมืองจังหวัดตากเอาไปขุน
ครับ ครับ
แล้วไอชุดไหน
ชุดนี้ที่เหลือนี่ดำดำแดงแดงขาวขาวนี่
ไอ้นี่ด้วยไหม
อ่านี่ได้ เจ็ดตัวครับ
ครับลองไว้ที่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้า
ครับนี่
ฟันแท้กี่ซี่ครับ
อยู่ชุดเดียวกันแล้ว
ฟัน
พันแท้เขี้ยวสองเขี้ยวสี่ครับ
ครับนู่นเลยนะ
เออตัวนู้นตัวเขียวด้วย
ครับเห็นมีตัวปั๊มตาตัวนึงอ่ะ
ตัวดี อ้าวครับเริ่มขายขายให้
นั่นมันงัวอะไร เนี่ยเนี่ยตัวนี้มันเนี่ยเนี่ย
เออขายให้เสียเงินแต่ที่นี่นับงอนพิษ
อืม ก็เลย
ว่าสิบห้าตัว
อ่า
แต่ไหนได้มันมีสิบเจ็ดตัวก็เลยคืนกันสองตัว
อ้าว คืนสองตัวคืนได้
เออคืนอาทิตย์แล้วแต่
รับคืน
อ่ารับคืน
<laughs>
<laughs> เขาเอาไปไม่หมด
ไปไม่หมดจริงๆเนาะมันก็เกินเลยคืนได้
<laughs> เออไปไม่หมด ครับ
แบบเนี้ยขายไปเท่าไหร่นะที่ไอ้ตัวเนี้ยปั๊มตาไปเนี่ย
ขายไปแล้วเริ่มขายไปสิบเจ็ดสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
อ๋อแล้วก็ตีกราฟก็ราคาเดียวกันนั่นแหละ
อ่า อ่าครับ
เอาตามนั้นเลย
เอาออกมาสองตัว
แหมพี่โจเนี่ยพูดง่ายคุยง่ายนะ
ครับ
มีปัญหาอะไรก็
ครับ
แก้ไขกันได้เนาะ
อ่าแค่ขายกันได้ครับ
มันเกินรถ
อ่ามันเกินรถครับ
อ่าเราชุดนี้แล้วพี่
ชุดชุดนี้ไปเวียดสระแก้วกำนัน
อันนี้ของกำนันนะเท่าไหร่
ครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นี่รุ่นนี้เขาหากันดีจริงเลยครับ
สองหมื่นปลาย
อ่าสองหมื่นปลายครับสักแก่ สิบสอง
สองหมื่นแปดห้าร้อยคูณสิบสอง
อ่าสิบสองตัว
ตามตาแล้ว
ปั๊มตาตัวพี อ่า
อ่ามีดังมาแล้วเนาะ
อ่ามีดังมาแล้วครับงั้นก็
เป็นงัวชุดเดียวกันไหมเนี่ยหรือคนละชุด
คนละชุดครับ
อืมถึงว่าคอกนี่มันโขมคามจังเลยดัง
คนละชุด เออ
อ๋อวานดังเลยตึงตังตึงตังอ่ะ เนี่ยนะฟันแท้กี่ซี่พี่
ครับ เออ เขี้ยวสองเขี้ยวสี่ครับ
สองถึงสี่นะครับแบบนี้นะครับ
ครับ
หกก็มีเป็นบางตัวนะแก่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 
อ่าหก ตัวไอตัวแก่ๆตัวขาวตังเขี้ยวหก
ไป ไปเดี๋ยวไปต่อครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ ตัวนู้น
เอาให้ให้ให้ร้องไหม
ชุดนี้สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สองหมื่น
เอ๊ะ หมื่นแปดห้าร้อยครับหมื่นแปดห้าร้อยครับ
เอ อ
งงงง
ชุดนี้เจ็ดตัวนะ ตัวละหมื่นแปดพันห้าราคาร้องอยู่
ไปนะเออครับแล้วก็หมื่นห้าพันห้าร้อยหนึ่งตัว
ไหนตัวหมื่นห้า
อ่านี่ครับ
ขอดูหน่อยตัวหมื่นห้าพันห้า
เราเราไม่มีชุดอะ ตัวแดงเลย
ไอ้แดงนี่นะเล็กกว่าเพื่อนชัดเจนนะหมื่นห้าพันห้า
อ่า อ่าอ่าเลยก็ ครับ
ที่เหลือก็หมื่นแปดพันห้า
อ่าครับ
แม่ถ้าไปแทงยาพยาธิเนาะ
เอออย่างเงี้ย
พยาธิบำรุงหน่อยเนาะ
ครับ
ช่วงนี้มันออกจะขาดน้ำเลี้ยงหน่อยครับขนยาวๆนะ
อ่าครับ ขาดแล้วเลี้ยง
มันจะผอมๆหน่อย
อ่า
ต้องไปไล่ทุ่งนะครับแบบนี้
อ่าไล่ทุ่ง
หมื่น
หมื่นแปดห้าห้าร้อยกับหมื่น
แปดพันห้า ฟันแท้กี่ซี่พัดฟันยังพี่วะ
ยังยังครับ
ยังไม่ผัดฟันนะพี่น้องนะ
ครับยังยัง
ยังไม่ผัดฟันนะครับแบบนี้
ครับ ของงี้ต้องไปกล่อมไว้เนาะ
แต่ อืมย่งดีแหละ
กล่อมไว้ครับรอดี
ก่อนไว้แล้วก็ตามไปซื้อกันมาเข้าตลาดเหมือนเดิมนะครับแบบนี้
อ่า ครับ เดี๋ยว
เนี่ย
ไม่กี่เดือนก็เป็นรุ่นนี้เลยนะ
อ้าวพระสมมติว่าถ้าเอาไปเลี้ยงไร่ทุ่งไม่กี่เดือนก็จะมาเป็นรุ่นนี้
รุ่น เนี่ย เป็นรุ่นนี้ครับ
อ้าว
นี่ชุดนี้สิบเอ็ดตัวสองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองขายแล้ว
ไป เออ
เฮียเหล็กไหม
เฮียเล็กครับ
อยู่กับเฮียเหล็กครับสุพรรณบุรีกี่ตัว
อ่า สิบเอ็ดตัวครับยกชุด
สิบเอ็ดตัวนี่ฟันแท้สองซี่ได้
ครับ
แบบนี้ฟันแท้สองซี่โดยประมาณนะไม่เกินสี่แน่เนาะอย่างนี้นะ
อ่าครับ ครับครับสองซี่
สองหมื่นสองพันครับ
อ่าสองหมื่นสองพันครับ
เมื่อก่อนขายเท่าไหร่
ก็ขะ
เมื่อเมื่อสองสามเดือนที่แล้ว
ก็ขายรุ่นรุ่นนี้แหละครับราคานี้ครับพันกว่าบาทสองพันเอง
พันกว่า
อ่าครับ
ไม่เกินสองพันนะ
อ่าไม่เกินสองพันครับ
อ่า
เพราะช่วงนี้งวมก็หาตัวยากขยับราคาขึ้นหน่อยครับ
งัว อืมที่มันขึ้นเพราะว่ามันหาตัวยากแล้ว
อ่า ครับไม่มีตัวกันถ้าไม่ซื้อคนอื่นก็ซื้อครับ <laughs> แต่
จริงๆณเวลานี้นะครับถ้าเราไม่ซื้อคนอื่นก็ซื้อครับ
ครับ อ่าครับ ครับคนอื่นก็ซื้อ
นี่สองหมื่นสองพันครับไปอยู่กับเฮเล็ก
อืม
สุพรรณบุรี
นี่นี่
นี่อีกสามตัวแยกต่างหาก
ห้าหมื่นเก้าพัน
สามตัวห้าหมื่นเก้าหารกันเอง
อ่านี่สองหมื่นพัน
นี่นี่เฮียเหล็กเขาชอบซื้อแบบนี้สองหมื่นต้นๆอย่างเงี้ย
อ่านี่สองหมื่นพัน
เราไปเลี้ยงให้ท่าไหนไม่รู้มันจะออกหกร้อยอะไรเขาไม่รู้นะ
อีกคู่นี้ อีกคู่อีกคู่นี้ตัวละหมื่นเก้า
ออกดี โอ้นี่หมื่นเก้านะครับ
นี่ อ่านี่ตัวละหมื่นเก้าสองหมื่นพัน
หมื่นเก้าหมื่นเก้า
อ่าตัวละหมื่นเก้า
ทำไมเขาไม่ซื้อหมื่นชุดหมื่นแปดพันห้าเพราะว่า
อ่า
เพราะอะไร มันอ่อน
ไหน มันอ่อนครับ
อ่านี่แก่นะนี่หมื่นเก้าพันน่ะ
อ่าแกะเออหมื่นเก้า
แก่นะครับ แก่นะมีเขานะอย่างนี้หมื่นเก้าครับ
เออ
อ่า
<laughs> นอกประเด็นด้วยครับ
ของเฮเล็กนะครับของเฮเล็ก มาชุดนี้
ชุดนี้ไปเวียดนามครับ
องเท้า
อ่าครับหมาซื้อทุกอาทิตย์สิบห้าตัว
เวียดนามครับเท้าเท้า
สองหมื่นแปดร้อยครับ
องเท้าองเวียดชุดนี้สองหมื่นกับแปดร้อยบาท
ครับ ครับ
กี่ตัวครับ
หัวโล้นสิบห้าตัวครับ
ไม่เน้นเขาอ่าเน้นหัวโล้นๆนะอย่างนี้ฮะ
อ่าไม่เล่น ครับ
เน้นอย่างนี้ครับ
ไม่เน้นตอนแรกไม่เอาสีขาวแต่ตอนนี้ต้องเอาสีขาวสีขาวปนได้
นี่สีขาวปนได้บ้าง
เออครับสีม่วง
สีขาวคอดำก็พอได้อยู่
เออได้
นี่สองหมื่นแปดร้อยเด้อพี่น้อง
อ่าสองหมื่นแปดร้อย
นี่ไปแล้วนะครับ
อ่าไปแล้ว
พัดฟันยัง
ยังครับยัง
ยังเนาะ
ยังยัง
จะเป็นบามันเชื้อสูงสูง
อย่างนี้เราก็ไปเลี้ยงปล่อยทุ่งได้เนี่ย
อืม
พอสิ้นสิ้นปีสิ้นปีเราขายยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้
อ๋อ
อย่างเงี้ย
เนาะ
อ่า
แต่นี้เวียดนามมาเอารุ่นนี้แล้วนะสองหมื่นต้นนะวันนี้
อ่า เวลานี้ สองหมื่นต้น
สองหมื่นต้น
มาสี่อาทิตย์แล้วเนี่ย
เวียดนามมาซื้อประจำกันแล้วนะครับ
อ่าครับ
ชุดเนี้ยชุดสองหมื่นต้นต้นหมื่นปลายๆนะครับ นี่เน้นไม่มีเขา
ครับผม อ่าเน้นไม่มีเขาห
ครับ
ัวโล้น
ครับผม แล้วมีข้อหนึ่งใช่ไหม
อ่าครับ
ชุดนั้นขายใคร
ขายให้พิชาติ
เหมือนเดิมครับจำพิชาติมาอีกแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูชุดที่ขายให้พิชาติกัน
เออ ครับมาอีกแล้ว แบบนี้ ครับ
ชุดนี้ภูมิใจนำเสนอเลย
อ่า ครับชุดนี้สวย
นะ ไปอยู่กับพิชาติเหมือนเดิมครับนัดที่แล้วเขาก็มาซื้อพี่โจนะชุดนี้กี่ตัวพี่
ครับ อ่า ชุดนี้สิบเอ็ดตัวเหมือนกันนัดที่แล้วก็สิบเอ็ดตัว
ครับราคา
ชุดนี้ถูกกว่าหนึ่งพันสองหมื่นเจ็ดสี่ร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย
ครับ ทิศที่แล้วสองหมื่นแปด
ฟัน ฟันแท้สองซี่
สี่ร้อย อ่ะสองซี่แล้วยังไม่ผัด
โอ้โหพี่ดู
อืม
มันมันมีเนื้อทุกตัวเนาะ
ครับ อ่ะครับมันมีเนี้ย
อ่าไม่ผอมนะโครงสร้างดีนะชุดนี้นะไม่ผอมนะพี่นะ
ครับ
วัวเหนือจะดีแบบนี้ครับพี่อ่าวัวที่นี่จะดีแบบนี้นะครับพี่ไม่ผอมมากนะ
อ่าครับ อ่าครับไม่พอ
แล้วก็ติดเนื้อไปถึงก็กินอาหารได้เลย
อ่านั่นได้เลยครับ
อ่าไม่เจ็บไม่งอแงครับ
ครับ
นี่ครับสมบูรณ์แข็งแรง
อ่าสมบูรณ์ตุ้ยนุ้ยทุกตัว
แบบนี้ ขุนไม่ต้องถึงสี่เดือนนะครับจากที่ถามเขานะเนี่ยสักสามเดือนครึ่งก็ได้แล้ว
อ่าครับ อ่า อ่าสามเดือนครึ่งไป
นะเพราะเขามีเนื้อแล้วครับ
ครับ
นี่โอ้โห
<laughs> เดินอุ้ยอ้ายกันทุกตัวเลย
โอ้โห เนี่ย มาใครที่อยู่สุพรรณบุรีครับรู้จักกับพี่ชาตินะ
ครับรู้ใจเลยครับถ้าป๋าชาติสั่ง
อืม
รู้ใจกันเลยครับ
รู้ใจเลยนะขาประจำกันแล้วนะครับพี่ชาตินะครับ
<laughs> ครับต้องหา ต้องหา ครับ
พี่ชาติมาซื้อกับพี่โจ้สองนัดแล้วเนี่ย
อ่าสองนัดแล้วครับ
สองหมื่น
เจ็ดสี่ร้อย
เจ็ดพันสี่ร้อยบาทครับคือราคาที่ขายแล้วครับ
ครับ
เอ่อสิบเอ็ดตัว
อ่าสิบเอ็ดตัวครับ
สิบเอ็ดตัวครับสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยโอ้ยสุดยอดสวยจัดสวยจัดชุดนี้สวยจริง
ครับ อ่า สวย หนังดีทุกตัว
หนังดีภาพยนตร์ดีครับ ไอ้ตัวสวยก็พยายามมาให้เราเห็นอยู่แม่นะเนี่ย
เออ <laughs>
เนี่ยดูนะพี่น้องนะ
เออ ครับ
นี่ ไม่มีตัวไหนที่ผอมเลยครับ
อ่ะมีแต่อ้วนๆ
อ่าเสมอกันเปี้ยเท่ากัน
ครับหลังเสมอ
มีเนื้อมีหนังดีนะครับ แล้วอ้วนแล้วจะเป็นสเปคเวียดนามเนี่ยแบบนี้เนี่ยสเปคเวียดนามนะครับ
ครับ
สวยจริงๆครับพี่น้อง อ้าวถ้าพี่น้องทางบ้านสนใจอยากจะได้งัวโทรหาพี่โจ้เบอร์
อ้าว ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองแปดสี่ห้าสามห้าครับ
ครับ
ครับ
แล้วรับจัด จัดชุดด้วย
อ่ะ
เนาะ
จัดชุด
อยากได้ร้อยไหน
งัว อ่าให้โทรสั่งก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
โทรมา ครับ อ่าเอาสเปคแบบพี่ชาติเนี่ยแต่เล็กกว่าหน่อยนะโตกว่าหน่อยนี่ได้ไหม
ครับ อ่า อ่าได้ ได้ได้ครับ
ได้เลย
อ่าได้ครับ
เออแน่นอนนะครับแน่นอนนี่
อ่าครับ
นี่ครับมาจนเป็นขาประจำกันแล้ว
อ่าขาประจำกันแล้วครับ
แล้วก็ไม่พูดหลายคำ
อ่ะไม่พูดเราก็ร้องไม่ไกลครับร้อง
อ๋อลองใกล้ๆอืม
ร้องสองหมื่นแปด อ่าครับ
ต่อตัวตัวละหกร้อยนะ
อ่าต่อตัวละหกร้อย
นะอย่างนี้นะดูตัวอย่างนะพี่น้องนะ
ครับ
อย่างนี้น่าชื่นใจครับอ่ะอย่าลืมอย่าพลาดของพี่โจ้ครับครับ
ครับ ครับผม
อย่าลืมของพี่โจ้นะครับนี่สั่งได้
อ่าสั่งได้ครับ
ครับ ตามใจท่านอ่าครับผม
อ่าครับ